ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักพาย่าวนะครับ สิพามาเฮ็ดเมนูเปิบพิสดารพี่น้อง <laughs> เคยกินบ่ครับนี่ เฮาก็ได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับนี่ นั่นก็คือนะครับ ขูลูพี่น้องขูลูใบกล้วยนะครับที่เฮาไป เก็บมานะครับนี่ ก็ได้11ตัวนะครับนี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเฮ็ดเมนูเปิปพิสดารพี่น้อง เฮาสิทอดนะครับ แล้วก็สิลองชิมเบิ่งว่า รสชาติเพิ่นสิเป็นจั่งใดไปชมกันเลย นี่ครับ ตอนนี้เฮาก็ได้หมักเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็เนื่องจากว่าของดีมีหน่อยพี่น้องนี่ <laughs> ของดีมีหน่อยนะครับไปหาเก็บเอาน้ำใบกล้วย มานะครับนี่ได้11ตัวพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิทอดนะครับ แล้วก็มาชิมนำกันนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ได้ ติดเตาตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ นะครับเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมันนะครับ นี่เตรียมตัวทอดพี่น้อง ก็รอให้น้ำมันเพิ่นเดือดจักหน่อยก่อนนะครับ ใส่บ่หลายพี่น้องน้ำมันเพราะว่าเฮามีหน่อยนะครับ ของดีมีหน่อย <laughs> เอาส่ำนี้พอนะครับ น้ำมันได้ที่แล้วครับพี่น้องใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เหลืองอุยๆเลยครับบัดนี้ <laughs> เป็นไงครับ แค่ลงกระทะก็เป็นตากินแล้วพี่น้อง นี่จักหน่อยก็รอให้เพิ่นสุกก่อนนะครับ ลางคนนะครับพี่น้องเขาก็กินดิบได้เลยเด้อครับนี่ <laughs> แกะออกมาจากใบตองนี่ โม่มเข้าปากเลยนะครับ นี่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็บ่มีหยังหลายนะครับใส่รสดีอย่างเดียวก็ได้พี่น้อง อันนี้อยากขาดใบมะกรูดนะครับถ้ามีใบมะกรูดอีกนี่แซ่บเลยครับนี่ โอ้ เป็นครั้งแรกนะครับ ในรอบหลายปีพี่น้อง เคยกินตั้งแต่เด็กน้อยพี่น้อง ซุมื้อก็บ่เคยเห็นอีกเลยนะครับ นี่เพิ่งมาเจอนี่แหละครับ ก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องให้รับชมนะครับ นี่พี่น้อง ของดีมีหน่อย นี่ครับพี่น้อง มาแล้วนะครับ นี่ ก็นับได้ 11 ตัวพอดีพี่น้องนี่ เดี๋ยวไปชิมกันเลย นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะครับ นี่ รสชาติ กรอบๆ กรอบๆ มันๆ พี่น้อง คือดักแด้นั่นละ นี่คือดักแด้บ้านเฮาอะ คือดักแด้ไหมนะครับ แซ่บดีพี่น้อง เมนูเปิปพิสดาร หากินบ่ได้ง่ายๆ พี่น้อง กรอบอร่อย ตัวละคำเลย <laughs> เบิ่งไกลๆ พี่น้อง แซ่บแซ่บ บ่ได้กินโดนหรอกครับนี่ หลายปีแล้ว จำได้นี่ เคยกินแต่ตอนเด็กน้อยพี่น้อง แล้วก็บ่ได้ชิมอีกเลย อร่อย มัน มันพี่น้อง มันกว่าดักแด้ แต่ว่ารสชาตินี่สิอันเดียวกันกับดักแด้นะครับ แต่ตัวนี้เพิ่นสิมันกว่า หมดแล้วพี่น้อง สุดท้ายแล้ว อร่อย อร่อย นี่ครับ อาหารเปิปพิสดารนะครับ ผู้ใดเห็นก็อย่าลืมนะครับ เอามากินได้พี่น้อง แซ่บนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ